สวัสดีค่ะ วันนี้ครูป๊อปก็จะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะชั้นอนุบาล 2วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆเขียนคำศัพท์หนึ่งคำดูสิคะวันนี้ครูป๊อปวาดรูปอะไรเอ่ย เด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย วันนี้จะให้เขียนคำว่า P พริกหมู เด็กๆพูดตามนะคะ P พริกหมู สะกดตามนะ P I G พริกแปลว่า หมู อีกรอบหนึ่งนะคะ P I G พริกแปลว่า หมูสะกดหมูพร้อมกันนะคะอันแรกหอ มอ อู หมู อีกรอบหนึ่งนะคะหอ มอ อู หมู ให้เด็กๆหัดอ่านแล้วก็ให้เด็กๆเขียนตามจุดเลยอันแรกตัว P ให้เด็กๆเขียนตัว P โค้ง ตัวต่อไป ตัว I ลากเส้นลงมา ขีดข้างบนขีดข้างล่างตัวต่อไป ตัว G โค้งลงข้างล่าง ขีดไปข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็เขียนคำว่า หมู หอหีบ หอหีบแล้วก็ตัวมอม้า สระ อู อ่านว่าหมู เด็กๆอ่านตามอีกรอบนึงนะคะ P I G อ่านว่าพริกแปลว่าหมู หอ มอ อู หมู อีกรอบนึงนะคะ P I G พริกแปลว่า หมู หอ มอ อู หมู วันนี้ครูป๊อปก็จะให้เด็กๆเขียนคำว่าพริกหมู และให้เด็กๆอ่านให้ผู้ปกครองฟังให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้ใครฟังก็ได้ แล้วส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องวันนี้ครูป๊อปก็มีแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ